จังหวัดสมุทรปราการมีการบูรณาการความร่วมมือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการขับเคลื่อนการพัฒนาพื้นที่คุ้งบางกระเจ้า สร้างการมีส่วนร่วมให้เกิดการเชื่อมโยงประโยชน์จากการท่องเที่ยวให้กระจายในพื้นที่ค่ะ นางสาวจันยารักษาทิศกิจท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสมุทรปราการเป็นประธานการประชุมคณะทำงานเพื่อขับเคลื่อนการพัฒนาพื้นที่คุ้งบางกระเจ้าอย่างยั่งยืนด้านการท่องเที่ยวที่ห้องประชุมอาคารอเนกประสงค์เฉลิมพระเกียรติแปดพรรษาอำเภอพระประแดงโดยการประชุมได้มีการพิจารณาเสนอโครงการต่างๆ เช่นการพัฒนาบุคลากรด้านการท่องเที่ยว การสร้างเส้นทางท่องเที่ยวทางน้ำ การส่งเสริมการท่องเที่ยวที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และการจัดตลาดน้ำยามเย็น โครงการเหล่านี้จะถูกนำเสนอให้คณะกรรมการพิจารณา เพื่อให้การพัฒนาพื้นที่คุ้งบางกระเจ้าเกิดผลสัมฤทธิ์และยั่งยืน ทั้งทางด้านสังคมเศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อม นายภูมิวัฒน์อุดมทรัพย์รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกเป็นประธานเปิดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเนื่องในวันระลึกพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาเจษฎาราชเจ้าประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครนายก กิจกรรมมีการดำเนินการตามถนนทางหลวงหมายเลข สามสี่สองแปด และ สามศูนย์ห้าสอง ระยะทาง เก้า กิโลเมตร มีการเก็บขยะมูลฝอยตัดหญ้าตัดแต่งกิ่งไม้และปรับภูมิทัศน์ โดยกิจกรรมนี้สะท้อนถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ที่มีต่อการพัฒนาด้านคมนาคม การศึกษา และการค้าขายกับต่างประเทศ ซึ่งทำให้ไทยได้รับประโยชน์ทางเศรษฐกิจอย่างมากมายค่ะ